สวัสดีครับกีต้าร์ New Country นะครับ
อ่า มาเป็นหนึ่งในอะไรนะนักร้องที่มารวมเป็นแบบแก๊ง
ครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้างคะ
ก็ หลังจากที่ได้ยินครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วก็เราก็เหมือนแบบเราคิดได้ว่าแบบเฮ้ยมันต้องกดดันมากแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เจอแบบ พี่ๆแต่ละคนเพื่อนๆแต่ละคนแบบตัวเจ๋งๆตัวตึงๆกันนั้นเลยครับผมก็ ตื่นเต้นมากครับ แต่ว่าก็เกรงด้วย
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ตัวตึงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้โดนเข้ามาเราก็น่าจะตึงด้วยไหม
ใช่ครับ เราก็อาจจะตึงนิดหน่อยแต่ยังไม่เท่ากับพี่ๆเขาอะไรอย่างงี้ครับ
ใครชอบแกล้งเราสุดคะ
น่าจะเป็น มีพี่แท็ครับ แล้วก็อาโป
พี่แท็
อาโปก็จะชอบหยอกตัว
หยอก
จะตัวเล็กกว่าเขาอะไรอย่างงี้ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือสนิทกันแล้วจากเพื่อนไม่
สนิทกันสนิทกันแล้วครับ
จะบอกว่าพอแบบ คลิปที่เรา ลงกับพี่ๆแล้วออกไปเนี่ยทุกคนก็แบบเฮ้ยกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยเออรู้ไหม feedback ดีมากที่เรามาร่วมแบบงานนี้รู้ไหม
รู้ไหมล่ะ
รู้ไหมใช่
ไม่รู้เลยครับ
เอองั้นรู้เลย <laughs> เออ
ก็
ทุกคนแบบว่าอ๋อมีกีตาร์อยู่ในแก๊งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับก็
เรามีความเตรียมพร้อมยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆด้วยความที่มันตื่นเต้นมากครับแล้วมันก็จะมีความตั้งใจมากครับ ต้าก็ เรียกได้ว่าไม่กินน้ำเย็นเลยครับแล้วก็พักผ่อนให้อย่างเพียงพอนะครับก่อนที่จะมาเข้าห้องอัดแล้วก็ฝึกซ้อมการร้องเพลงทุกวันเลยนะครับแล้วก็คือแบบ เราก็จะพูดไงดีอ่ะ เราไม่รู้จะคุยอะไรกับพี่เขาอะไรอย่างงี้ด้วย
แต่เราโดนท่อนที่แบบให้พูดหยาบด้วยใช่ไหมให้พูดแบบ
ใช่ใช่ครับให้พูดหยาบด้วย จริงๆไม่ใช่คนพูดหยาบขนาดนั้นครับแต่ว่า
<laughs> เขาเลยแกล้งเราหรือเปล่าพี่ไฮ
จริงๆมันก็เป็นภาษาที่ ตีความหมายได้เร็วมากครับเป็นการสื่อความหมายที่ตรงไปตรงมาเพราะว่าคำว่าเพื่อนต่อให้มันจะใช้คำไหนยาวแค่ไหนสุดท้ายมันก็คือเพื่อนครับ
และในส่วนของเรื่องของการร้องเพลงเนาะเราอ่ะเรียนหน้าคนหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วที่ต้องไปถ่าย MV ล่ะเออเพราะถ้าถ่าย MV นี่จะมันไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน
ถ่าย MV เหรอครับคือเรา เดิมๆเลยครับคำเดิมก็คือตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
เราต้องเตรียมอะไรบ้างเราต้องเตรียมอะไรบ้าง
การเตรียมพร้อมนี่ก็คือ จริงๆเราเตรียมพร้อมไว้สำหรับทุกอย่างเลยครับก็คือตาแบบ ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ฟิตร่างกายแล้วก็พยายามที่จะนอนเร็วนะครับ
พยายาม
แต่ว่า มันนอนไม่หลับ
เออเพราะว่าตื่นเต้น
ครับ เพราะว่าตื่นเต้น
ไม่ใช่เล่นเกมใช่ไหม
ก็ไม่อาจจะมีบ้างก่อนนอนอะไรอย่างนี้ครับ ครับประมาณนั้น
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู หนังด้วยไหมเพื่อนไม่สนิทเดี๋ยวเรามีนัดกันดูหนัง
ดูแน่นอนครับมาดูแน่นอนครับ
ต้องดูกี่รอบดีคะ
จริงๆถ้าเป็นไปได้น่าจะสัก แสนกว่ารอบครับ
ใจเย็นเนาะ
อ๋อ คือจริงๆอยากให้ทุกคนลองไปดูครับแล้วก็มันอาจจะเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในใจทุกคนเลยก็ได้ครับ
อ่าอ่ะให้แล้วนอกจากนี้เรามีผลงานอะไรบ้างคะ New Country
ก็ตอนนี้มีเพลงใหม่นะครับเพลงรบกวนให้เธอเอ็นดู ก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะฝากให้แฟนๆติดตาม ทั้ง New Country เนาะแล้วก็ MV กับหนังเรื่องนี้หน่อย
ครับผมก็ฝาก MV เพลงเพื่อนไม่สนิทนะครับวันที่16ตุลาคมนี้นะครับจะออกมาใน YouTube แล้วนะครับ MV นะครับแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะออกฉายวันที่26ตุลาคมนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ New Country นะครับก็ฝากไปติดตามพี่ๆทุกคนใน New Country ได้นะครับช่วงนี้ต้าก็เจอเพื่อนใหม่แล้วก็แต่ว่าก็ไม่ลืมพี่ๆนะครับครับก็ยังรักเหมือนเดิมครับแล้วก็ฝากเพลงรบกวนเอ็นดูนะครับแล้วก็ฝากเพลงเพื่อนไม่สนิทด้วยนะครับ รบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อยหนึ่ง